อยู่ตอนเนี้ย เราดูแค่ส่วนใหญ่เราจะดูคุณภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งหลังจากนี้ไปเนี่ย เรื่องคุณภาพอย่างเดียวต่อไปนะครับ ถ้าพูดถึงเวลาก็คือเรื่อง แผนงานใช่ไหมแผนงาน นี้วิธีการทำแผนงานเนี่ยผม ยังจองล่วงหน้ายังเหล็กมีใน store เท่าไหร่มีพอที่จะใช้ทำงานเข็มวันละ2ต้นไหม เตรียมล่วงหน้าไว้ปริมาณกี่ต้นจะหมดหรือยังนะครับอันนี้ต้องเตรียมนะครับ machine เครื่องจักรนะครับ เวลา